พี่เต๋าไลฟ์ได้ไหน
ขายน้องอีกแล้ว
ก็ขายนี่ขาย
ก็หล่อไง
สวัสดีครับ ขายครับ เขิน ไปดิ
ขายของหน่อยแล้ววันนี้เราขายอะไรอยู่
ขายไทยเซเว่นทีนครับ พี่เต๋าก็บอกดิ
แฟนครบแฟนคลับไว้ดูอยู่
เออ
ดังมากเลย แล้วหูแดงด้วยจ้า
เกินอะไร
หูแดงหูเลยจ้าตอนนี้หูแดง
นี่พี่ชาบอก
ก็
ตื่นหรือยังครับ
ตื่นแล้วนะฮะก็ฝากติดตามด้วย น้องกำลังถ่ายอยู่ก็พวกเราทั้ง8คนในเซเว่นทีนนะฮะ
เลยนะปกขึ้นปก
ขึ้นปกเลยนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่า จับจองได้วันไหนไปตามใน IG 17
ใช้วิธีอะไรครับ
17 Thailand
ถูกต้อง นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กันเยอะๆคอมเมนต์เยอะๆนะครับเขาจะได้เรียกเรามาถ่ายอีกนะฮะ นะครับตอนนี้ก็
อะไรวะพี่
อะไรนะ
พูดไม่เป็น
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เคยดูรายการถ่ายทอดสดไหม
ดูแต่บอล
ดูแต่บอล
ดูแต่บอลดูแต่บอล
อุ้ย
นะครับ เขินเหรอไบร์ทนี่ไงคนที่ถาม
ไม่
เฮ้ยเนี่ยคนแฟนคลับไบร์ทตามเข้ามาดูเยอะเลยเนี่ย230แล้ว ปกติที่ on เนี่ยประมาณ190 180เอง
อ๋อมันจะบอกยอดอยู่
เนี่ยครับ
ใช่
ของประชาเท่าไหร่ครับ1,000 คน
ไม่ประมาณ800ต่อครั้ง
800นะฮะทางผมปกติจะ190นี่240น่าจะมีแฟนคลับ
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
ทุกคนเข้ามาดูด้วย
อาทิตย์นี้
มันก็คือนับยอด real time ใช่ไหมคะ
มันจะมีเข้าออกตอนนี้นับยอด real time ครับพอเสร็จแล้วมันจะนับคนเข้าออกด้วยว่ามีทั้งหมดกี่วิว
เอามาดูหูไบรท์มาดูหูไบรท์
ดูอะไรหูไป
ได้ค่ะ
ตอนนี้รอ
ขอถ่ายช็อตรวม8ได้ไหมคะ ใช่เพราะเดี๋ยวบางคน
ไปทำงานแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ